สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะทุกคน
ดาบอันก็มาคั่วให้ยายต้มบัดนี้
กินข้าวสามัคคีมื้อนี้ เต็มมะยะ
ผู้ใดล่ะ
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวกินน้
เริ่มกินข้าวกินน้ำทุกคน
ำมามามากินข้าวน้ำกันค่ะมามาสวัสดี
แม่ครัวเฮาเด้อแม่ครัว
ค่ะ จักแสบบ่แสบดอกแม่คั่วก็ได้
ยายลี่
แต่บ่แซ่บก็เบิ่งหุ่นลูกเต่าที่ล่ะ
โอ้บางคนเสื้อแดงนี่บ่
อย่าไปเบิ่งฟัง
ก็เสร็จแล้ว
ฟังผิด
สวัสดีครับ
ฟังขาจานอาหาร
มาครับมา
มาเป็นครู
กันครับผม
นี่
มามาค่ะมามา
นี่ก็คู่หนึง
บ่เป็นครูนะครับ
นี่ก็คู่หนึง
คนรวมชีวิตซื่อ
มาตรฐาน
นี่ก็คู่หนึง
ก็ซ้ำกัน
โอ้แทบไผได้นั่งข้างกัน
อันนี้นะส่งกันเลย
บ่แม่นนี่ดิ โอ้เป็นครูเป็นครูเลยผมยาวๆหน่อยดิเนี่ยนั่งข้างๆ
ใครคิดโอเคยังว่ากันครับผม
พี่บิวบ่กินมาพี่บิวมาซิมมาพี่บิว กินข้าวสามัคคีมื้อนี้ทุกคน
สวัสดีครับ
เจ้าของเฮือน
มาเด้อพี่น้องเลย
กินข้าวสามัคคีโดนๆครบร่วมแก่งประจำซอยเนาะทุกคนเนาะ
ของหวานตามอีกบาท
ได้ปลา ไอ้ดูก็ได้ปลามูนมาก่อย
เริ่มไล่
ผมก็ได้ปลาคอมาจากหม้อเนาะกลับบาทไปหาพอมา บ้าแทบก็ได้ข้าวเหนียวมา พูดเอาใหม่มาเนอถือมากินน้ำกันมันจังเสียบ แต่บ่กินมา
กินละค่ะ
อ่ะพี่บิวกินไหม
ไปเขาไม่โดนเจ้า
ตื่นมาเอา
มีตามเยอะพึ่ง
ยับไปเดี๋ยวนะยับไป
จะของกับว่านางกลางที่ล่ะ
นี่มะนาวสี
โอ้ย
มันบ่ได้มุม
โอ้ยอยากเบิ่งมึงเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาทุกคนกินข้าวสามัคคีมันนี่ ถ่ายไว้ไปความทรงจำเนาะ
กีดจุบ
เอาไว้เบิ่งโซ่ลูกโซ่เต่า มันสามารถเก็บไว้ตลอดชีวิตเนาะเพราะว่าเวลาเขาถ่ายยังไปกับ ชีวิตประจำวันเฮานั่นแหละ
ผมกล้าเฮ็ดลายพยายาม
คุณมาสีเสนอว่าเมนูหยังแหน่ ต้มปลาคอ ต้มปลาคอใหญ่
ตุ่มตุ่มห่มกัน
นี่ก็ตำยายเพิ่ง อำนาจเจริญเนาะอันนี้บ่ได้ รีวิวซอยเราดอกบ่ได้ส่วนใดส่วนเสียเนาะบอกให้เพิ่นซื่อๆ
ส่งแก้มอยู่ ส่งตำจิ้มตำอยู่
โอ้คือ
ๆนี่ก็ก้อยปลา
ตัวน้ำมันหวาน
เดี๋ยวก็หัวเนี่ยเดี๋ยวจะจิ้ม
ก้อยปลาอุ้ยก้อยปลาหมุนทุกคนนี่
สี่ตัวอยู่เนาะ
ก้อยปลาหมุน
กินก็ซึ้งของอันนั้นน้ำแซ่บค่ะ
ยี่ห้อ
กินกับอิ่มหรอปะจ้า
ขนุนบักมี่
ยอมมือจ้า
ๆโอ้ยเหลือหมูมาซื้อตบปลามันเย็น
คบแก่งเป็นทีมไปทีมกินเขาวสามัคคี ก้อยปลาคำนี้เบิ่ง
จังเด็กก่อน
ก้อยปลากับผู้นี้ไปหาปลามา
เออพวกนี้ปลาพวกนี้ปลามูนเนาะปลาแม่น้ำมูนกับคาแกสั้นก้อยปลานี่
ให้แม่ลี่มาเฮ็ดให้
ร้านกับปลา
อาดาแก่ข้าว
มีแตลูกเยลี่เลยอยู่นี่
อะไรอ่ะโอ้ยก่อนเนี่ยเกลียข้าว
สมุกใครกินหนักนะ
ขออยากมีเครื่องดื่มไว้นึงเนาะแกะข้าวปลาเนาะ
น้ำเปล่าเนาะ
กูกินกับดาได้
ตอนเข้าบอก
เก็บ150
กินไป
มันไม่กินนมมาจากคืออู้ดูขึ้นเจ๊เด็ดเด็ด
น้ำนะน้ำนะ
น้ำทำแน่มาเลย
น้ำเพิ่นก็บ่น้ำเย็นได้เดียวว่าแถบไปเส้น
โอ้ย
น้ำเย็นในตู้ว่ะน้ำเย็นน่ะ
โดยมีน้ำแข็งอยู่นี่ยัดกัน
อันนี้เอาไปแล้วบ่ครับ
ทุกคน
กะทิเอาไปแล้วบ่
ยำมาม่าไหม
นี่นะ
ขาย
มันยำมาม่า
อาจิวาเนาะ
อะไรเห็นมาม่าเป็นบ่ชื่อเลย
กินก้อยปลาน้ำกันทุกคน
มุกไก่
วันนั้น
มุกไก่
เกี๊ยวอ้อยใส่กุ้งสด
กินแล้วคนกับแซ่บเลย
ใส่กุ้งสด
ใส่น้ำไว้
ใส่กุ้งสด
ใส่นิดเดียวเองเนาะแต่อันนี้ละ
มีจากตอนนี้นี่บ่สาวตอนอยู่บ่หุ่งตามยายเพิ่ง
ประมาณ
กินเอา
ประมาณ
ของดังของดัง
ของดังประจำประเทศไทยเนาะ
ครับผู้ชม
ตามยายเพิ่ง
บอกกรุงเทพกรุงไทยแล้วเนาะเราสั่ง
น้
อร่อย
กินเอาฟิว
กรุงเทพอร่อยนึง
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
จังหวัดกรุงเทพกรุงไทยอยู่ได้ตามยายเพิ่งนี่
อะไรผมไปบอกแกแล้ว
น้าร้านยังสั่ง
อร่อยปากลำบากตูด
ไปอ่ะปากกระเรา
แซ่บเลย
เนี่ยไปอื้อเลย
ร้านยายหรือร้านลูกเรา
ลูกหูห้องปากเขาหิวไหม
เหนือยายเปล่าลูกให้มาใส่ขวด
เอามาจับขึ้นนางเป่ามัน
ใส่ถุง
อันนี้ใส่ถุง
เขาบอกว่าถ้าขวดจะเป็นของปลอมจักแมนบอแมนหรอก
ไอ้เพื่อน
แต่ว่ายายเพิ่งเราบ่เคยใส่ขวด
ไอ้เพิ่งเขาสั่งให้ช้อปปี้
อันมาลูกเล่า
มันจะมีบ่วะ
ลูกเราใส่ขวดระวัง
ก็สั่งก็น่าในช้อปปี้ว่ะ
พวกติ๊กต็อก
เออบอกซีเขาน่ะส่ง
สีสีมายิงเขาสีปล่อยปลาต้มปลาเด้อตำหุ่งนี่สี
เออ
สาวน้อยเนี่ยนั่นมาเด้อบริเวณน้ำดอก
รถใหม่ขึ้นสิบ่ได้อยู่ขี่เนาะอยู่บนเนาะ
บ่ได้ซื้อส้มเลย
โอ้ยเอามาขี่เลยเด้อรถน่ะ
บ่มาเจิมเลย
แก้วไหมนะ
มาขี่เนี่ยรถใหม่น่ะอย่าขี่ได้
ปลาจังนก
เพราะว่าเมื่อกี้เรารถใหม่เพิ่นเอามาบายซื้อพ่อ
เออเขาบ่ขี่เขาบายเลยมัน
เอาให้บายเนี่ย
โอ้ยเป้าเป้าแทบเจ้าเมียเจ้าว่าที่เขาน้องจักเทื่อมันลักษณะเป็นไง
มันจะครบทีมเนาะ
มันสิเป็นจังไดเนาะมันสิ
เอาไอ้แต่เขากล่องน้ำมันโคบเลย
ครบเออแม่นครบเลย
นั่นแต่มานางขางอูมานางอูขางนะโซ่นะครับ
ว่าบ่ต้องมาแล้วตัวเบาแทบ
โอ้เรือว่าแทบ
เออบ่ต้องมา
แทบหรือว่าไม่โทร
เออข่อยก็มาแทบคู่กันน่ะเรามาเป็นคู่
เขาขอเอาลง
เก็บไว้เบิ่ง
มันสิดูดน้ำบ่น้ำสิแซ่บ
เอาไปลูกให้ร้านเบิ่งเวลาเขา
ใส่นิดเดียวกับก็พอเลย
ที่อะไรต้มปลาแซ่บบ่ ปล่อยปลาดิปลาบ่
เฮ็ดน้ำไปกินเนี่ย
ต้มปลาฝีมือยายลี เอ้ย
กันแซ่บหามาอยู่เด้อมื้อนะ
คือแมวอ่ะ
ออกงู
ไปเหยียบรถผิด ไปเหยียบ
ไปว่าอยู่ขันจานดูไปที่ไหนไว้แท้
เป็นผู้ประสานงาน
ขอบคุณเลยไว้เจียวเลย
อยู่กลางข้างมาเรา
อ้าวมาแต่เพื่อนนั่งเมืองบัดนี่
ไปเหยียบผู้ชาย
เลย
เอาตังค์มาแม่
กินอยู่กินอยู่
จกเลย
นั่งขางแม่คือบ่กินข้าวบัดนี้
กินใจ
เห็นเมียกินก็ภูมิใจเลย
มันตีสองตีสามพื้อฝากก็กินคือ
ไปหาแนวกินนึกเดือด
เหลือ
เปิดร้านประจำเลยเห็นมันอยู่
ตีสี่ฝากกินข้าวเว้ยตีสาม
นั่งความเบิดหิวเข่าอ่อน
เพื่อนเอาเตรียมการ
ใช้กับดาประจำได้เรื่องบาเทียบที่จากตลอด
นี่เราคนเมาเลย
มันเกิดมันยังส่งไปจัดมันบ่ละ
กินแห้งบ่ได้เนาะข้าวมันสิ
นอนผมเลย
มันสิกินเหล้าบ่ได้
ปลาเนี่ยกลัวไว้แล้วก็สิรักของ
บ่แม่นเมาเลยนอนเลยวันน่ะ
ของหลายของหลาย
เป็นขาร้อยอยู่นอนนะ
เออ
ตำมันถึงมันหันเลย
ธรรมดาแล้วมือคนที่อำลาเรา
ไม่เบิดดอก
อีจักมือก่อนจะส่งเขาเรา
ไม่ได้จู้บอลลงส่งมือเนี่ย
โอ้ยก็พอได้อยู่ พอได้เลย
ได้จู้อยู่หรอกเนาะจะเอาจะเครื่องโล่เลยเนาะ
ว้ายเดี๋ยวลูก
สองขีดกับพ่อ
โอ้ยซื้อเนื้อเครื่องโล่ดาวกินกินกินบ่เบิดเลยซ้ำสี่คนบ่เบิด
โอ้ยกันว่า
จะมาจุหนึ่งเบิด
ทุกคนหมอได้กินด่วนเนี่ย
จะจุเบิดเนี่ย
ข้าวตามเพลงกินแบบเสียบเลยผมเอาขา
จู้แล้วก็ย่างเสือน่ะนะ
เอิ้น
เขาบรรยากาศห่อเซลเก็บไปพี่น้องเบิ่งเนาะ
เบาเทียบผลตัวมันไปส่งไปก็กินบ่ได้บัดนี้ ใส่ก็บ่
โอ้กินอะไร
ไปส่งไปก็ไปย่างไปแน่มันก็ย่างหนี
กินได้เนาะ
แม่บุ๊กมันไม่กิน
ใส่ก็เบาเทียบตัวสองคน
ใส่ตัวเอาไฟลงไปได้
ไปอยู่
เนื้องัวขาไปไว้นะ
เนี่ยโอ้ยเสียบอยู่แนวนี้ ไปกินเนื้องัวหน่อยนะ
ไอ้นี่ไม่
เนื้อมันจังพลอยปะ
เปล่าปืนก็จุด
ซอยจูงัวหน่อยเนาะ
เรืออีก
เรือก็มี
เรือจุดมันอยู่วะจุดมัน
มื้อนี้จูบว่าคือบ่ว่าเขาฟ้อนว่า
ตอนเหี่ยง
แต่มันก็เห็นเขาก่อนนี่กันได้มือนี่
ตำหงเข้าไป
สิบตำยายเพิ่งพี่น้องเบิ่ง
เออมันเรือ
โอ้ยกับเรือ
มือก็เฮียได้
ต้องแห่ไฟ
ตอนของเรา
เอาเรื่องมันนี่ปลาเอาจูด
ที่บัวว่าดำ
ทุกคนอาจจะเคยบางคนหลายคนอาจจะเคยชิมแล้วนะ
ก็เฮ่เลยว่ะ
มันหลายว่ะแม่เนี่ย
มันเตรียมการหรือเปล่า
หลายบาท
แห่ฟ้อนน้องนั่งไม่
เออมันเศร้า บ่ค่อยเผ็ดปานใด
ไอ้พวกเขาถ่ายรูปมาเนี่ย
แม่เราเห็ดบ่
ก็นั่งปอด
สูตรใหม่บ่มันบ่ค่อยเผ็ดบ่ค่อยหวานมันแต่ก่อนหวานแห้งโพด
โอ้แต่กี่วันนำ
อืม
หวานแบบ กินข้าว
หวานหวานนำหวานนำ
หวานนำ
มือจังชอบเลย
โอ้แล้ว
จะลอยลงมาเอากระเป๋าตัวนั้นมาไว้
อันว่ามันต้มก็มันก็ย่างได้ต้มย่ำอ้ำจะบ่ข้าว
แม่
เดี๋ยวรถเมียไป
แบบ
รถเมียไป
ไว้ร้านหน่อยว่าต้มปลาแบบแซ่บ
หัวเก่าอยู่มันจะขึ้นเขาว่ะเราแจก
หัวปลาให้พวกกินข้าวบ้างเอามาถือ
เก่งมากินแล้วล่ะ
โอ้โหเขา
ต้มปลาไปครับโอ้ เด็กหน่อยอ๋อเด็กหน่อย
แม่มันกิน
โอ้ยเขาเอา
แซ่บต้มปลา
สองมือเอามือเป็นยังไง
โอ้ต้มต้ม
อะไรอีก
เด็กหน่อยมักสดน้ำมั้ง
แม่
ไม่ใส่เยี่ยม
ผู้น้อย
เยี่ยมหอยไว้แล้วเยี่ยมหอย
มากินแน่
ยายดีก็บ่กินมามันกินนะ
เยี่ยมหอยเยี่ยม
นี่กินเซเว่นกินเซเว่นกิน
เอาไว้ก่อน
เว้ยอย่าไปถามดาบนะ
ถามพระยัง
ของแก่ข้าว
ถามพระอยู่ครูบามื้อนี้กินปืนกินซอยซอยจุอยู่ว่ะครูบาก็บ่กล้าตอบแล้วเนี่ย
ลืมเพื่อนบอกเพิงเพิงเพิงมาเด้อเพิงเอ้ยเด้อมาเด้อ
เห็นน้ำด้วย
ปล่อยปลา
เออน้องเพิงบ่มาเอาเองเด้อโลว่าซั่น
มาเองเด้อโลนะ ส่งไปหายได้
เออ
เขาส่งมาให้อยู่บ่
ว่าจันขั้นมาให้คือเฮ็ดพอมาให้ใหญ่แกงดูแล้ว
เอาโรงพยาบาลนะส่งจะมีคนอยู่เฮือน
อ๋อลูก
โลอลิตาโล100,000ซับอลิตาฝากโลลงอยู่ไทยเนาะ
กรุงเทพไปได้
เสียบอยู่แล้ว
กินเดียวรสชาติ
กินกับเสียง
ถ้าอยู่ไทยมันนะก็น่าจะเร็วเนาะ
บ่แม่น
แต่ตอนนี้บ่ทันมาอยู่จักเร็วจักเร็วจักช้าอยู่
จะไว้เสียงดังแล้วไป
ถ้าโลลงนี่ปลอดภัยโอ้เสีย
เอาลงนี่เดี๋ยวว่าสักหน่อย
ไปเลยครับ
เอาเลยค่ะ
แล้วมันสิดูดความเผ็ดแห้งได้บัด
ว่าแถบแล้วมาพี่เพีย
เหลือ
มันเศร้าเพชร
ใส่มันนี้
แต่มันเศร้าหวานพอกินอยู่แต่ก่อนมันหวานโผดเลย
ตะกี้
หวานไรกับ
ตะกี้ซิมครั้งแล้วเลย
มันหวานเนาะช่วงนึง
เนี่ยมันกิน
มันคือยาหมักม่วง
อันนี้มาหลังๆนะจังแบบมัน
ไข่แน่
เมื่อกี้กินได้
คือว่าของถึงราคา
อย่าทิ้งเลยดิ
พ่อเด้อกินข้าวนั่น
หิว
เขาหามกันไงกลัวไม่ได้ว่ากินเลย
เรากินเลย
ให้ห่ะ
เขาหาม
อัน
โอ้แม่นหาทุ่มมาเด้งมาหาทุ่มกับจมยี่พากินข้าวเด้อเจ้าหน้าที่ทั้งที่ตอนเพื่ออีหยังก็ได้ปะ
กินบ่ได้คืดเนาะ
ตอนกินบ่คืนมันเศร้ากินเนี่ย
มันแซ่บ
คือจึงคืนงง
อีหลีเลยเดือกมาก
บ่ต้องเฮ็ดกับเขาวเด้อมื้อนี้เดือกมากเลยทอดไข่ให้คือเก่า
โอ้กันข่อยบ่กินนอนบ่หลับเลยเว้ยผู้หนึ่งนอนบ่หลับตอนว่านเราได้กินโดดก็แค่ก็แก๊กโดดเมียรู้ว่าสอบมึงโดด
ไปกินไง
เปิดกล่องมึงเด้อ
เอาเอาน้ำมาติล่ะ
แก้วน้ำนี่มีบ่
ที่มันทำท่าท่า
นี่บ้านแก้วน้ำยืนในเป็นเนี่ย
น้องสีจาง
กันยากเนาะ
มันสีจางเขาเขียนนะ
ไปก็เมียคอยเดือกมานี่เป็นไรต่างก่อน
หิวอ่ะ
หิว
หิว
ว่าจะไม่ออก
เออ
เขาคนเราไม่อยาก เขาก็ยังไม่กินอะไร
บ่
กินบรรยากาศห่อเซลทุกคนเนาะแค่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศการกินข้าว
คันบ่กินมันก็ติดนิสัยไงแต่ถ้ากินก็ติดนิสัยกินเพื่อน
หมู่บ้าน
อืม
เนี่ยฟังบาลินฟังไทยนี่แหละบรรยากาศก็มีแบบนี้แหละแบบ บ้านเฮาก็บ่แบบมัน
ยาขาเราบ่นอนจอยิงยาขาเลย
ในเมืองแห้งกับกึ่งบ้านนอกกึ่งในเมืองเนาะกับ
โอ้ยแต่
หม้องหาปูหาปลาก็มี
บ่นะนี่ เรื่องคอยด้วย
นะแต่กุ๊กแต่ปลายิ่งนู้ไปสิแง่งนู้แง่งนกไปสิ
หาเราเฮ็ดหยัง
มันบ่ได้ในเมืองจ้าเนาะ มันมีหม้องหากินแน่อยู่ แต่ส่วนมากคนไทยอยู่หม้องใดก็สิ ทุกอย่างจะส่วนมากจะดับแนว
น้ำ
แต่คืออยู่ลาวใครอยู่ลาวมันหลายเว้ย
เนี่ยน้ำไม่ยัง
อยู่ลาวเพิ่นยังอุดมสมบูรณ์อยู่
มันแม่ มันมาเกี่ยวบ่สม
อยู่ไทยหา
ว่ากัน
ของป่ากินยาก
มันจะกล้ามองอยู่
มีสร้างก็บ่เหลือมีเสือก็บ่ยั่ง
น้ำยังเสียกินยังเสียยังเสียอยู่หลายคนยังเสีย
ขนาดกระป๋อมยังอนุรักษ์เนาะ อยู่ลาวเขายังเสรีอยู่
เนี่ยแล้วดับแนวไปแล้วเนี่ย
บ่มีเนาะ
บ่มีเลย
บ้านเฮานี่
เนี่ยที่หาอย่าง
มันสงวนบ่แม่นบ่ไง
มันโล่งเล่ไหล
ตะกี้น้อยทรงเราปากทางเลยเนาะแบบ
เนี่ยสงวนอยู่บ่
มันสงวนอยู่บ่
หลาย
เออคือมองไอ้โลกไป
เบิ่ง
เนี่ยสงวนอยู่บ่บ่
นั่น
บ่เห็นโดนและเด้
น่ามันบ่
เนี่ย
สงวนแล้วเนาะ
มันเด้
มันสงวนอยู่
ตะกี้ เห็นอยู่
เขาห่อของมันเนี่ย
มันขึ้นพร้อมกับปอมบ่
ขึ้นพร้อมกับปอ
เขาไปพอยังไงผมก็เหยียบดูหันเขาก็เหยียบดูไม่ตายอย่างงี้
นั่นคือบ่เห็นเนาะ
มันหนักเรียนขามทางเนาะ
เอ้า
โอ้ยเรียนมันขาดตาย
ก้อยปลา
อันที่มันขามทาง
เหยียบเนี่ย
คนนึกว่าอัน
เหยียบตายเลยเนี่ย
เสียงยาอยากไปไขการชุมแห้งไรมันจะยินใส่เปล่า
นะพันหนาเบิ่งน่ะวัด
เรียนขวบทางนิดนิดนิด
ขนาดจะกอได้จักบาทเอาตาม
ครับ
บังเนี่ยเจ้าเยื่องห้อยพุ่นเออ มาเด้อพี่น้องกินข้าว
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อจ้า
บอกนะ ถ่ายรูป
กินข้าวกับ บักฮุงหวาน
หลบ
แบบดู
บรรยากาศอยู่ไทยมันก็คล้ายๆลาวเนาะถ้า FC อเมริกาเบิ่งก็สิประมาณนี้แหละเนาะ ฟังไทยกับฟังลาวก็บ่น่าจะหนีกันปานใด
แต่ลาวพี่น้องกัน
มื้อหน้าจั่งสิไปถ่ายหม้องที่ว่า คนลาวไปขึ้นเครื่องอยู่อเมริกาเนาะแต่ว่าถามหาว่าศูนย์ลาวอยู่ไสที่ว่าหม้องเพิ่นขึ้นเครื่องเนาะเดี๋ยวสิไปเก็บบรรยากาศให้เบิ่ง หม้องเจ้าขึ้นเครื่องไปอเมริกานั่นแหละเนาะก็สิส่วนมากเป็นคนลาวนั่นแหละ อยู่ไทยเขาเอิ้นศูนย์ลาวเนาะ แต่ตอนนี้มันก็พัฒนาไปหลายแล้ว
เป็นตะดูดความเผ็ดอะไร
จึงสิไปเก็บบรรยากาศเบิ่งว่า โอ้หม้องนี้เคยขึ้นเครื่องแน่นี่เครื่องมาจอดอยู่นี่เนาะขึ้นไปอเมริกาจั่งซี้ แต่ผมก็เกิด
โอ้คือกรอบดีเถอะยะดิ
จั่งสิไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ
กรอบดีเถอะ
อยู่ศูนย์ลาวผมเอิ้นศูนย์ลาวเนาะ
ผมมีบัวเลย
แบบศูนย์ลาวที่ว่าอพยพสมัย
เออมีมันยัง
มีใหญ่มีแต่บัวอย่างเดียว
แต่กี้แหละ ตอนนี้มันพัฒนาฮอดไสจั่งสิไปเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ
นี่ ทำเดี๋ยวเฮ้ย
มันอยู่
พันยังขึ้นหนาเลยวะ
ตำบลจระแมเนาะ เอ้ย
อืม
อำเภอมันขึ้นอำเภอหยังตัวอำเภอเมืองไงเนาะ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองตำบลจระแมเนาะ มันอยู่แถวใกล้ๆสวนสัตว์อุบลนี่แหละ เห็นหลายคนถามหามีโอกาสว่างๆจะสิไปถ่ายเบิ่งเนาะ ให้ FC ฟังอเมริกานั่นแหละที่เพิ่นเคยมาขึ้นเครื่องอยู่ไทยเนาะ
แบบแต่ก่อนนะบ่
สมัยแต่ก่อน
ไม่ตะกี้
แต่ผมมาเกิดบ่ทันดอกแต่ปีมัน40ปีแล้วบ่
ไปมึงเคยไปเลย
ตั้งแต่ศูนย์ลาวมันจะปีละ40ปีแล้วบ่ ถือว่าเขาอพยพ
โดนแล้วเนาะ
40แต่ขอใหญ่หน่อย
เกิดมาก็พอหลวดแล้ว
จน43
บ่ตอนเขามาขึ้นเครื่องมันถึง50หรือ40บ่ถึง50ปีบ่
ถึงแล้วเนาะ ช่วงเขาจะไปประมาณได้อยู่ประมาณ40
บ่ถึงบ่ถึงพี่เต้ยังหน่อยๆอยู่
โอ้ตั้งแต่ได้น้อยตอนนี้ตั้งแต่จักปีแล้วครับ
เกิดแล้ว
43เกิดแล้ว
43ตั้งแต่เกิดแล้วก็
ประมาณ
37 38
37 38 ได้
เดี๋ยวไปถามยายตอนนั้นแต่จะปีจะอายุเท่าไหร่
ประมาณ37 38ปีย้อนหลังเนาะ ถือว่าสมัยอพยพอยู่ฝั่งลาว
อเมริกา
จะสิไปถ่ายพี่น้องเบิ่ง
ลัง
เห็นแต่เขาเอิ่นนะว่าศูนย์ลาวแต่
ตรงไหน
มันเขาเจ้า
รู้มันเองเนี่ย
เลยศูนย์สัตว์ไอ้ศูนย์นะ
แถวศูนย์มะเร็ง
ไปสวน
แล้วตอนนี้มันเป็นอะไร
โอ้ผมจะว่าผมไป
โอ้ผมเคยไป
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานแบบ
เป็นอันนั้น
ฝึก
มือแรงงาน
ทางกรมพัฒนาเคยเหมือน
มันไปสอบอยู่
ตอนนี้มันเป็นกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนาะแบบไผจะพะ
เห็นอยู่ตอน
ไผจะเป็นสร้างไฟสร้างนั่นสร้างนี่ ก็ต้องไป เรียนหันแล้วก็มีใบรับรองให้พร้อมเนาะตอนนี้
ตอนนี้
มองพี่น้อง FC
แถวที่เราไปเอาใบ
มาขึ้นเครื่องไปอเมริกานั่นแหละถือว่าอพยพจากลาวมาไทยสิเนาะ
เอาสารกลาง
มีโอกาสจะสิ
น่าจะ
ไปเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเปลี่ยนแปลงน่าจะเปลี่ยนแปลงไปหลายเติบไปแล้วเนาะ
โรงเรียน
โอ้เปลี่ยนแปลง
เอาว่าต่ำกลับเหรอคู่ที
น่าจะจำบ่ได้แล้วเนาะ แกได้เป็นแกได้
ที่เอิ้นว่าหยังแถวบ้านดอนยุงทางนั้นนะทางไปดงป่าหวนเอียงโซนนั่นน่ะ ไปทางคุณเด้
งงไปเลย
ประมาณ2
ด้านเขาไว้ชัดไปนะ
ประมาณ2 4แต่ว่าเพิ่นได้เป็นใหญ่มันแต่เกิด23
ประมาณพศ199ยังก่อนนะ
42 ปี
2524
ประมาณ 42
หนึ่ง ตั้งแต่เกิดยังตั้งแต่เกิดปีใดก่อน199ยังก็เอิ้น118
เด็กไปกินได้เผ็ด
แต่ว่า
ข้อสอ
เท่ากับเท่าเตือบเราตัว
81
ประมาณไหน
ตั้งแต่เกิด1881บ่
ไปยังขี่รถจะยาก
1981
ใช่
สมัยตั้งแต่1981เนาะ
ใช่
น่าจะประมาณนี้แหละคศ1981เนาะถ้าบอกเป็นนี่
ว่าพญาทองสิขึ้น
FC อเมริกาจะสิฮู้เนาะคือว่า
แม่นอีพ่อเราบ่ไป
1981 สมัยตะกี้เนาะ
981แม่น
เขาหายไปอยู่ประเทศที่สาม
ถ้าผมบอกพี่ได้บอกถือกับเมียนบอกได้เนาะว่ามันแมนบอกช่วงนั้นแหละ ประมาณ 37 38 ปีย้อนหลัง
เขามาหลับไปด้วยเด้
ที่ว่ามาขึ้นเครื่องบิน
ไม่ทางไปดูเลย
เขามีขึ้นบ้านเขาเจ้า
เครื่องบินจอดรับเลยได้บอกใหญ่ๆนะ
ขึ้นไปกับพี่
เพราะว่าไม่มันแต่มีมันมีแต่ลาวได้อยู่ คนไทยก็ทิ้งบัตรให้ครอบครัวเขาก็ไปช่วงนั้น
อืม
นี่นะยายลี่แล้วสิถิ่มบัตรไว้น้ำใหญ่ๆแล้วยายพ่อใหญ่ท้องโบกา
ถ้าตั้งแต่ไปนี่ เด็กผัวฝรั่งก็จัก
เรียบร้อย
ส่งมา
หน้าน้อยเดี๋ยว
ไม่เดียว
ไม่เดียว
เขามีเงิน
น้อยเดียว
กินเด้
แม่งก็สิไปเกิดผลแน่นอน
เขาไม่ได้พ่อคอย
ลูกเพิ่มอีก
โอ้ โชคดีเป็นบ่พ่อแต่ส่งนะครับเนาะ
ดีที่พ่อคอยยัง
เยอะเด้ขนาดว่าร่าง
พ่อคอยมาวาสนาน้อย
เขามีเงินเดือนให้ด้วยได้เวลาไม่ได้ทำงาน
มาต่ำกับเจ๊บ่เห็นขาขาวเจ๊แหวนดอก
บ่ได้เห็นดอก
เรียบร้อย
ไปเอาผัวอเมริกาแหละ
ว่าสิคืนพ่อแห้งแล้วสิคืนเครื่องบินแล้วโอ้ผมบ่ไปดอกเราว่าบ่อยากบ่ได้กลับมาแล้วว่ะ
เนี่ยเป็นคนหนึ่งเนาะ
ยายว่าสิเก็บบัตรเอาไว้กับแม่ใหญ่ว่าซั่นแม่
ดวง
เอาไป
บ่ได้ไป
เราพอบ่ไปบ่ไปบ่ไปแล้วว่าเพื่อเข้าไปถึงกลางลำที่จังไดแล้วว่า
นี่แหละคนนี้แต่ก่อนมาสิไปอเมริกาคือกันเนี่ยนี่สมัยอพยพเนาะ
ตอนเด็กๆยังพูดไม่เป็น
สมัยพอเพราะว่า พอ เขาเสือดำเสือดำนี่เนาะกับเนี่ยกับหน้าแต่เนี่ยเป็นพอเพิ่นเป็นคนลาวเนาะ แต่ว่ามามักสาวไทย สมัยอพยพสมัยตะกี้เนาะ
แต่ว่าบ่ได้เลือดอันทางลาวมาเลยทางลาวต้องน้อย
นี่เขาบอกลาวอยู่นี่
ๆเลือดต้องน้อยๆเข้าขา
แต่ประทานโทษนะพ่อเธอไม่ตัวเล็กนะเธอ
ถามฟังไปถึงก็พี่น้องสูงกว่าหมู
พ่อเธอตัวไม่เล็กนะเราสูงเหี่ยวเด้อ
แถมยกแน่นี่เห็นแตะมูไร
โอ้ยดูตลอดเลย
แถมเมื่อเลย
เมื่อแล้วบ่คือว่าบ่เปลี่ยนมา
ปลาสูงเนาะ
ไอ้ดกมองเพิ่นนี่ไหนดก
ม่วงม่วงไม้ไว้ตอนเต็มเนี่ย
บ้านเห็นป่ะ
<laughs>
งานห่าง
กินลาคมกับแสบเนาะ เอาไปนอนเนาะคลิปนี้เอาไปซ้ำนี่แหละพอกันคลิปหน้า
คือกันแล้ว
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ข้ามแหวน
บ๊ายบาย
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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ้าภาพเอ้ยเจ้าของเหือน